สวัสดีค่ะ น้องบุ๊งบริ้งจะมาแกะกล่องสุ่มยักษ์เลย
โอ้โห กล่องใหญ่มาก
แกะให้หน่อยสิ ว้าว
อะไรอ่ะ
baby three
อะไรนะ
baby three เยอะมาก
เดี๋ยว <laughs>
มีอีกไหมอะ อะไรอะ
นี่อะไรอ่ะ
ชุด
อ๋อแถมชุดด้วย
baby three v สาม นี่ secret
เอาแกะเลยนะ
ว้าว กล่องกลาง
ไหนมิงจะชอบตัวไหน
ตัวนี้กับตัวนี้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 กับตัวนี้
อ้าวไปลุ้นกัน
เอาเอา
แกะเลยค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยขยับตาได้ด้วย นี่ได้หมู
หมูเหรอตัวแรกตัวแรกน้องหมู
น้องน้องหมู ตัวที่สอง ตัวที่สอง กล่องนี้
ไหน
ยาว
ให้ปู่แกะด้วยให้ปู่แกะด้วย
เฮ้ยถ่ายคลิปก่อน
<laughs> ให้ปู่แกะ
เฮ้ย
ปูแกให้ปูปูปูดูให้นี่นี่
ด้วย ให้ปู่ช่วยลุ้นหน่อย
เออปูปู
กล่องมันแบนเนี่ย
เดี๋ยวจะนี่ไงก็จะทำให้นี่ไง
ให้ปู่ช่วยลุ้นหน่อยดิ
นี่ไงเอ๊ะ
โอ้ น่าจะ
อืม เอ้า
เอ๊ะ
มีเชือกด้วย
แอบดูเลย
ไม่เชื่อ หนูไม่ได้แอบมองซะหน่อย
แอบมอง
ไม่ได้แอบ สามไหมเนี่ย เฮ้ยไม่อยากได้ตัวนี้ ไม่อยากได้แต่ว่าอยากได้
เอ้าไม่อยากได้แต่มันอยากได้มันคือตัวอะไร
ช้า
ช้าง
ง
ตัวนี้ช้าง
เฮ้ยไม่ใคร ตาร้องไห้
อืม ไปต่อ
ต่อกันเลย
เปิดต่อ
กล่องมันแบนนะทุกคน ดูนี่บุบ
อืม
บุบเลย
อืม อืมนี่ไง
เฮ้ย
<laughs> ก็ดูหน่อย ดูหน่อย
เป็นแบบเป็นแบบนี้
นี่ฉีกตรงนี้
เฮ้ยสีขาวโอ้
โอ้
ยน่ารัก นี่ขยับตา
แล้ว หนีอ๋อ
กล่องที่สาม ตัวนี้เนี่ย
บุบอีกแล้ว
บู
กล่องบุบมันจะได้ตัวสวยนะ
ฮะ
กล่องบุบน่าจะเป็น secret หรือเปล่า
กล่องนะ
กล่องบุบ
กล่องบุบบุบ สีชมพู
ไหนอะ
อากระต่าย
ออกแล้วกล่องบุบจะได้ตัวน่ารัก
กล่องบุบ
หูหูใหญ่
กล่องบุบอีกแล้ว มีแต่กล่องบุบบุบ ดี ว้าว อันนี้ต้องว่าเป็นตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย เขาฉีกมาให้
ไม่ใช่
เฮ้ย จริงๆหนูชี้ตัวนี้
เอ้าเหรอโอ้
นี่ ขยับตา นี่มีหาง กล่องที่สอง หรือว่าจะได้สีเข็ด หรือว่าจะได้ตัวไดโนเสาร์กับตัวนี้ก็ได้ ขอให้ได้หมีแพนด้า ไม่อยากได้ไดโนเสาร์ ตุ่ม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  อะไรเนี่ย อะไรกันไม่อยากได้ตัวเล็กจ้ะ
ไดโนเสาร์
กล่องที่อันนั้น แกะชุดกันก่อนนะ
อ่ะแกะชุดอ่ะ
อยากได้ตัวนี้กับตัวสีชมพูกับสีม่วง จะได้สี เออเออ
ไหนเป็นไงชุด แค่เนี้ยเนี่ยนะ
ไหนไปใส่ยังไงบิง หืม
ก็นี่
กระโปรง
กระโปรง
เอาแกะดูดิ
ขอให้ได้สีชมพู ซ้ำ
ซ้ำเหมือนกันเลย โอ้
ไหน เบบี้ แล้ว มีสองกล่อง เราอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้นี่ กับตัวนี้โอเคครับ เฮ้ยเข้ามา ใช่ไหม เออเจ็บ
โหได้จะดูขนาดนั้น
ขอดูการหน่อยนะ
อ่ะให้ดู
นี่
เฮ้ย
<laughs> ไต่มวย
มียัง
นี่ เชียร์ไม่ ดูดิ ไม่มีลาบูบู ไม่มีลาบูบู
นั่นไง
ไม่ใช่มันหัวกะโหลก เอ้าแขนหลุด แขนหลุด
นั่นนะบูบูอย่างนั้น
<laughs> ไอ้มี ให้มีสักหน่อยนะ
ไหนละอีกข้าง
ไม่เห็นจะแก้ ได้เลย ฉันเอ้าอะไรเนี่ย ไม่เห็น ลาบูบู ลาบูบูลาบูบู อืม
อืม
มาเก็บทำไม
โอ้ไม่ไปแกะวันอื่นด้วย อันนี้ หืม
เอาไอ้นี่เลย แกะแกะแกะ จะซ้ำไหมเนี่ย
สอบไหมเนี่ย
อืมไม่ซ้
ไหน ได้ตัวไหนอ่ะ ซีเห็นหรือเปล่า พ่อหัวกะโหลกไม่มี หัวกะโหลกไม่มี
ตัวนี้ secret หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่มีหัวกะโหลกสักนิด
Secret
หืม
Secret
ไหนอะ
นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย secret
ไหน
นี่อ่ะ
ขอดูหน่อย
Secret
ไม่ขอดูกล้องหน่อยว่ามันมีสิ
Secret จริงๆเอ้า
ไม่ใช่
ก็บอกว่า secret
มันไม่ใช่ มันไม่มีต้นไม้ ได้ตัวนี้ซะหน่อย
ก็ชื่อมัน secret ไง
ซีเคทอยู่ตรงนี้
อืม
แกะกับ แล้วปู่ ฮะ จะได้หรือเปล่า เฮ้ย สไปเดอร์แมน
ไหน ไหนสไปเดอร์แมน
นี่ไงสไปเดอร์แมน เอาแล้วซื้อมาทำไม ไม่ชอบอ่ะ
ของพ่อเอามา พ่อจะแกะเอง อันนี้มันของพ่อนะ
จะได้ secret หรือเปล่าเนาะ
ก็บิงบอกว่าได้ตัวอะไรอ่ะ
เช็คการ์ดก่อน
เนี่ยบอกได้สไปเดอร์แมนก็สไปเดอร์แมนจริงไง ใครบอกสไปเดอร์แมน อันนี้มันของพ่อนะ เฮ้ยอย่างเท่
นี่นะครับ
นี่ไงย่าใส่ชุดให้เลยน่ารักไหมล่ะ น้องช้าง เอา
จิ้งจอก
นี่เต็มเลย อ่ะ และนี่ก็คือ
Baby Three เวอร์ชันสามนี่นู่น เต็มเลย นี่เดี๋ยวเราจะมานับกันเลยนะคะ
อ่ะนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด
หก
หกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตัวนะคะ
หกตัวได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาพูด
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องบุ๊งบริ้งด้วยนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ ไปดูคลิปใหม่กันหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย